ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สามร้อยเก้า การกระทำของหยี่เสี่ยวฉวนในช่วงเวลาต่อมานั้นทำให้เป่ยไคและอีกสองคนที่ไม่ได้ใช้ Eye of Insight คิดว่าเขาเลือกที่จะพอใจกับสถานะเดิมหลังจากประสบกับภัยพิบัติ อย่างไรก็ตามภายใต้การมองเห็นของ Eye of Insight ความคิดที่แท้จริงของหยี่เสี่ยวฉวนจะไม่มีที่ซ่อนเลย ไม่คาดคิดหยี่เสี่ยวฉวนผู้มีคุณลักษณะของไอ้สาระเลวที่ซ่อนอยู่ จริงๆแล้วคิดที่จะแกล้งทำเป็นแต่งงานกับลู่จื้อก่อน แล้วเมื่อคืนแต่งงานก็มาถึงเขาจะปล่อยให้เหวินปังไปแทนเขา เพราะต่อไปนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนปกติจะคิดได้ ใช่ไม่เพียงแต่ในคืนแต่งงานเท่านั้น แต่ทุกครั้งหลังแต่งงานยีเสี่ยวฉวนวางแผนที่จะปล่อยให้เหวินปังไปแทนเขา พร้อมกับลู่จื้อ และเมื่อลู่จื้อตั้งครรภ์เขาก็จะทำให้เรื่องนี้เป็นสาธารณะ ถูกต้องแล้ว ตอนนี้ยีเสี่ยวฉวนไม่ได้จับจ้องไปที่เป่ยไคและคนอื่นๆอีกต่อไป เขาต้องการสวมหมวกสีทุ่งหญ้าให้กับตัวเอง และหยี่เสี่ยวฉวนก็เป็นคนถือตนว่าถูกต้อง และคิดว่าฉันกำลังเคารพความก้าวหน้าของประวัติศาสตร์ ด้วยการทำสิ่งนี้ ฉันยิ่งใหญ่เกินไปฉันคือผู้เดินทางข้ามเวลาที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากได้ยินความคิดที่แท้จริงของหยี่เสี่ยวฉวน เป้ยไคและคนอื่นๆ ก็แทบจะอาเจียนออกมาคนสกปรกเช่นนี้ในโลกจะมีได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ไคชาจึงแนะนำเบลโลว่าอย่าให้ลู่จื้อแต่งงานกับหยี่เสี่ยวฉวน ไม่ไคชาอี้เสี่ยวฉวนต้องแต่งงานกับลู่จื้อ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาต้องการเล่น ฉันจะเล่นกับเขาเบลโลมองไคชาในอ้อมแขนของเขาด้วยรอยยิ้ม ฉันรู้ฉันหวังว่าเขาจะยังทนได้เมื่อถึงเวลา ในฐานะคู่รักที่เข้าใจกัน โดยปริยาย ไคชามองเห็นความคิดผีของเบลโลได้ในพริบตา เนื่องจากนี่คือโลกโบราณงานแต่งงานของพี่น้องลู่จื้อและลู่สู้จึงถูกเลื่อนออกไปสามวัน โดยตั้งใจพี่สาวแต่งงานกับหยี่เสี่ยวฉวนก่อน และสามวันต่อมาน้องสาวก็แต่งงานกับเกาเหยา เพื่อให้การแสดงสมจริงมากขึ้นอี้เสี่ยวฉวนจะไปหาหลู่จื้อทุกวันเพื่อพูดคำรักสองสามคำก่อนงานแต่งงาน เมื่อพูดคำรักจนสุดโต่งลู่จื้อสาวแกร่งเกือบจะผลักอี้เสี่ยวฉวนลงไปล่วงหน้า แม้ว่าเธอจะไม่ได้ถูกผลักลงไปล่วงหน้า แต่ลู่จื้อก็ยังเป็นฝ่ายเริ่มและกอดอี้เสี่ยวฉวนเพื่อคุยกันว่าในอนาคตพวกเขาจะมีลูกกี่คน เสี่ยวฉวนตอนนี้เราตัดสินใจกัน แล้วเราจะมีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคน รวมเป็นสามคนหลังจากหารือถึงอนาคตแล้ว ลู่จื้อก็ปล่อยอี้เสี่ยวฉวนไปช้าๆ โอเค แน่นอนอี้เสี่ยวฉวนตอบหลิวจื้อด้วยท่าทีเสแสร้งแสดงความรัก หลังจากออกจากหลิวจื้อแล้ว อี้เสี่ยวฉวนก็ออกจากบ้านของหลิวโดยตรง จากนั้นเขาก็ไปที่บ้านมุงจากในเทศมณฑลเป่ยและพบกับเหวินปัง ซึ่งอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มากอยู่แล้ว นับตั้งแต่สูญเสียนามสกุลหลิวชีวิตของเหวินปังก็แย่ลงเรื่อยๆ เมื่อเขาเกือบจะอดตายอี้เสี่ยวฉวนก็ปรากฏตัวขึ้นในเวลาที่เหมาะสมมาก จากนั้นเขาก็ใช้ชีวิตด้วยเสบียงที่เขาแอบจัดหาให้ อย่างไรก็ตามเหวินปังจะไม่รู้สึกขอบคุณอี้เสี่ยวฉวนสำหรับความช่วยเหลือที่กระตือรือร้นของเขา ในทางกลับกันทุกครั้งที่เขากินอาหารและใช้สิ่งของของเขาเพียงเล็กน้อย เขาจะเกลียดเขาในใจมากขึ้นแต่ภายนอก เขายังคงเป็นพี่น้องกับเขาต่อไป พี่ชายคุณคิดจริงๆเหรอที่จะให้ฉันแทนที่คุณและทำอย่างนั้นกับภรรยาของคุณ เหวินปังถามอี้เสี่ยวฉวนด้วยความไม่เชื่อ ใช่พี่ชายฉันมีเรื่องต้องกังวลดังนั้น ฉันต้องการให้คุณทำเพื่อฉัน เพื่อให้เคารพประวัติศาสตร์ อี้เสี่ยวฉวนไม่ลังเลที่จะพูดว่าเขาเป็นคนไร้ประโยชน์ พี่ชายที่ดีอย่างที่กล่าวกันว่าพี่ชายก็เหมือนมือและเท้าและผู้หญิงก็เหมือนเสื้อผ้าฉันจะทำเพื่อคุณเหวินปังกล่าวด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณพี่ชายหยี่เสี่ยวฉวนโค้งคำนับให้เหวินปัง ส่วนอีกฝ่ายก็โค้งคำนับกลับ หยี่เสี่ยวฉวน แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ แต่เนื่องจากคุณเป็นคนริเริ่มที่จะมอบภรรยาของคุณให้ฉัน ฉันจึงไม่สุภาพเป็นธรรมดาฉันต้องให้ภรรยาของคุณให้กำเนิดลูกสิบหรือแปดคนเพื่อฉัน เหวินปังถ่มน้ำลายใส่หลังหยี่เสี่ยวฉวนอย่างดุร้าย เวลาก็มาถึงในไม่ช้าวันแต่งงานของหยี่เสี่ยวฉวน และลู่จื้อ ทั้งสองกลายเป็นคู่รักที่ถูกต้องตามกฎหมายภายใต้การเป็นพยานของผู้อาวุโส และชาวบ้านจำนวนมาก ถึงกระนั้นคืนนั้นเป็นคืนแต่งงานหยี่เสี่ยวฉวน ก็จัดการทันทีเขาไปที่ห้องหอก่อน เปิดเผยผ้าคลุมหน้าของลู่จื้อจากนั้นทั้งสองก็ดื่มไวน์แต่งงานด้วยกัน หลังจากดื่มไวน์แต่งงานแล้วลู่จื้อก็เป็นลมในอ้อมแขนของหยี่เสี่ยวฉวน โดยไม่มีอาการใดๆใช่แล้วยาสลบเล็กน้อยถูกใส่ลงในถ้วยไวน์ของเธอ จากนั้นหยี่เสี่ยวฉวนก็รีบไปที่ประตูหลังคฤหาสน์ของลู่ทันที และพาเหวินปังที่รออยู่ที่นั่นไปที่ห้องหออย่างเงียบๆ พี่ชายทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณ หลังจากที่หยี่เสี่ยวฉวนโค้งคำนับเหวินปัง เขาก็ออกจากห้องหอโดยไม่หันกลับมามอง หยี่เสี่ยวฉวนคุณทำร้ายฉันมากวันนี้ ฉันจะเรียกร้องความสนใจจากภรรยาของคุณคืนมา ทันทีที่เขาพูดจบเหวินปังก็เดินไปที่โซฟาในห้องหอ มีคนพูดว่าฉันไม่อยากมาที่เกิดเหตุที่คนร้ายสกปรกขับรถจริงๆ เหวินปังทำให้หลิวจื้อยอมแพ้จริงๆ เหรอ คำตอบคือไม่แน่นอนเมื่อเป้ยไคและอีกสองคนเฝ้าดูแผนของหลิวจื้อในการขโมยท้องฟ้า และเปลี่ยนแปลงวันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร เมื่อกี้แผนการก่อนที่หลิวจื้อจะดื่มไวน์แต่งงานเป็นเรื่องจริง แต่เมื่อเธอและหลิวจื้อดื่มไวน์แต่งงานด้วยกันเรื่องราวและฉากทั้งหมดเป็นภาพลวงตาที่สร้างขึ้นโดยเบไก่และอีกสองคน ส่วนทำไมเป้ยไคและอีกสองคนต้องร่วมมือกันสร้างภาพลวงตา นั่นก็เพราะภาพลวงตานี้เป็นจริงครึ่งหนึ่งและเท็จครึ่งหนึ่ง ใช่เหวินปังมีสัมพันธ์โรแมนติกกับผู้หญิงคนหนึ่งในคืนนี้ แต่ผู้หญิงคนนั้นเป็นเพียงผู้หญิงวัยกลางคนที่เป้ยไคและคู่หูของเขาพบชั่วคราวจากสถานที่โรแมนติกในเทศมณฑลเป่ย สำหรับผู้หญิงวัยกลางคนแบบนี้ การให้เงินเธอเพื่อมีสัมพันธ์โรแมนติกกับผู้ชายคือความถนัดของเธอ ไม่ใช่หรือ และทำไมเป้ยไคและคู่หูของเขาจึงร่วมมือกันสร้างภาพลวงตา เพราะเบโลไม่อยากให้ภรรยาของเขาเห็นร่างของเหวินปัง และในทางกลับกันเคชาไม่อยากให้สามีเห็นร่างของผู้หญิงวัยกลางคน ดังนั้นพวกเขาทั้งสองจึงร่วมมือกันสร้างภาพลวงตา ใช่แล้วเบโลเป็นผู้รับผิดชอบต่อภาพลวงตาของเหวินปัง และเคชาเป็นผู้รับผิดชอบต่อภาพลวงตาของหญิงวัยกลางคน และหลังจากผสมผสานภาพลวงตาของคนสองคนนี้เข้าด้วยกัน มันก็กลายเป็นภาพลวงตาครึ่งจริงครึ่งเท็จที่สมบูรณ์แบบมาก ในทำนองเดียวกันคืนนี้ ลู่จื้อและหยี่เสี่ยวฉวนก็ทำพิธีล้างบาปครั้งแรกสำเร็จในคืนแต่งงานด้วยความร่วมมือของเป้ยไคสำหรับภาพลวงตาของหยี่เสี่ยวฉวน เขาแค่ทำสิ่งโรแมนติกกับคนรักในฝันของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเป้ยหลัวดึงภาพหัวของคนรักในฝันของหยี่เสี่ยวฉวนออกมาจากภาพลวงตาของเขา เกาเหยาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เกาหลาน น้องสาวแท้ๆของเขา